จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปการกระจาย ข้อหนึ่ง ศูนย์จุดสามห้า ในรูปกระจายโลกสาม สามอยู่ตอนนี้ตำแหน่งไหน
ตำแหน่งที่หนึ่ง
สามมีค่าประจำหลักเป็นเท่าไหร่
หนึ่งส่วนสิบ
หนึ่งส่วนสิบ หนึ่งส่วนสิบแล้วมันมีค่าเท่าไหร่ ก็ต้องเป็นสามคูณ หนึ่งส่วน สิบแล้วห้าล่ะ เป็นห้าคูณอะไร
ห้าคูณสอง
หนึ่งส่วนอะไร
หนึ่งส่วนสิบ ส่วนสิบ
เฮ้ยมันก็ต้องซ้ำกันกับ สามสิ อ่าถูกต้องหนึ่งส่วนสิบยกกำลังสอง เนี่ยจบแล้วนี่คือการเขียนรูปกระจาย ต่อไปข้อสอง
เข็มอย่าพูด
ศูนย์จุดศูนย์แปดอย่างเงี้ย เห็นไหมแปดแปดมีค่าประจำหลักเป็นอะไร
แปดมีค่าประจำหลักเป็น หน่วย
สิบหนึ่งส่วนสิบยกกำลังอะไร
สอง
ถูกต้องก็จบละ
ฮะ
ต่อไปข้อสามล่ะ ศูนย์จุด สองศูนย์สี่กระจายคือ สองคูณ
คูณสิบเอ้ยหนึ่งส่วนสิบ
โอเคแล้วศูนย์ล่ะ
ศูนย์ ศูนย์
คูณหนึ่งส่วน
หนึ่งส่วนสิบ
สิบกำลังสอง แล้วก็สี่คูณ หนึ่งส่วน
ยกกำลังสาม
ถูกต้องหรือบางทีเราอาจจะไม่เขียนตัวนี้ก็ได้นะ ตัวเนี้ยเราไม่เขียนก็ได้ลูก โอเคไหมตรงเนี้ย เราอาจจะ เราจะเขียนแค่ว่า หรือ
แล้วหนูถ้าหนูเขียนมันจะผิดไหมคะ
ไม่ผิดครับผม
แต่บ่จำเป็นต้อง
แบบนี้ก็ได้แล้วก็บวกกับสี่คูณหนึ่งส่วน กำลังสามก็ได้ครับ
ตัวภาพเขียนคำว่าหรือตามไหมครับ
เขียนตามครับ
ครับเขียนสี่เหลี่ยมไหมครับ
เขียนครับ อ่าต่อไปข้อสี่
ก็ไม่ชอบบ้านบอกที่เพื่อนทุกคนบอกโคบอกเย็นเพราะว่า
แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม เริ่มต้นจากแปด แปดแปดอยู่ในหลักอะไร
แปดอยู่ในหลัก
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน
สิบสิบ
พันดูเนี้ยเป็นพัน
ค่ะสิบ
สิบมันก็เลยเป็นแปดคูณกับ สิบ แล้วเจ็ดล่ะเจ็ดอยู่ในหลัก
หน่วย
หลักหน่วยหลักหน่วยแทนด้วยสิบยกกำลัง ศูนย์ เห็นไหมลูกเลขยกกำลังของสิบมันจะเป็นไง ลดลงเรื่อยๆ แล้วศูนย์ล่ะ
ศูนย์ไม่ต้องทำก็ได้
เป็นหนึ่งส่วนอะไรครับ ก็จะมุดลงไปข้างล่างแล้วก็บวกกลับไป สามคูณ หนึ่งส่วน สิบกำลังสองครับผม ตอบแค่นี้ก็ได้หรือ
ไม่เขียนหรือได้ไหมคะ
แปดคูณสิบกำลังหนึ่งบวกเจ็ดคูณสิบกำลังศูนย์บวก สามคูณหนึ่งส่วน สิบกำลังสองครับผม นี่ อ่าต่อไปข้อห้า ห้าเป็นยังไง
ยกกำลัง
หนึ่งกับหนึ่งคูณสิบยกกำลังอะไร
ยกกำลัง
หนึ่งหกล่ะ สิบยกกำลัง ศูนย์แล้วหนึ่งอีกตัวหนึ่งล่ะ คูณอะไร เฮ้ยคูณอะไร หนึ่งส่วนสิบ บวกสองคูณอะไร
สองคูณหนึ่งส่วนสิบยกกำลัง
ส่วนสิบยกกำลังสอง
ดีมากแล้วสุดท้ายสี่คูณหนึ่งส่วนสิบยกกำลัง
สาม
เออ ไง ไม่ยากเลย
มีจับข้อนะเนี่ย
อ่าข้อหกข้อหกทำเสร็จแล้วก็มาเซ็น